ถวายสัตย์เพราะฉะนั้น
อ๋อครับแล้วได้ได้ได้พูดกับท่านปานปรีไหมครับเคยเคยทำงานร่วมกันนะครับ
ก็พูดครับพูดพูดพูด
ท่านแนะนำแนะนำอะไรไหมครับ
ก็ก็ยังไม่ได้นะเราไม่ได้ไม่ได้พูดอะไรกันถึงเรื่องเรื่องงาน แต่ว่าก็
เตรียมสารงาน
ก็คุยกันเรื่องว่าท่านก็ฝากงานต่อนะครับ ว่าว่าจะเอ่ออยากอยากเห็นอะไรยังไง
ผม
แต่ว่าขออนุญาตยังไม่อยากให้สัมภาษณ์เพราะผมยังไม่ได้ถวายสัตย์
ครับ
ตอนนี้เนี่ยนะถ้าดูงานของกระทรวงต่างประเทศเนี่ยท่านมาริษเข้าไปค่ะ
อย่างที่ผมเรียน อย่างที่ผมเรียนผมยังไม่อยากพูดอะไรเพราะยังไม่ได้ถวายสัตย์เลยนะครับขอให้ถวายสัตย์เรียบร้อยเข้าเฝ้าถวายสัตย์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยว
ครับ
แต่คิดว่าก็ไม่หนักไม่หนักใจใช่ไหมคะที่มาสานต่อในช่วงเจ็ด
ไม่หนักใจ ไม่ไม่หนักใจเลยครับ
ครับ
เดือนที่
เพราะว่าเพราะว่าผมก็ทำอ่าร่วมกับท่านมาโดยตลอด
ครับ ครับไปกัน
แล้วก็แล้วก็ผมก็เป็นลูกพ่อของกระทรวงเพราะฉะนั้นผมไม่หนักใจ
อืม อืม
ท่านนายกได้ได้ได้กำชับหรือว่า
อ่าอย่างอย่างที่เรียนครับ เดี๋ยวขอขอให้ให้ให้ผมได้อ่าเข้าเฝ้าและถวายสัตย์เสียก่อน
ครับ
แล้วก็แล้วก็จะจะจะมาคุยกับพวกเรา
ท่านตีเปิดเผยนิดนึงได้ไหมคะว่าท่านนายกแบบทาบทามคุณมาริษช่วงไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยถึงตัดสินใจว่าจะมาช่วยงานที่กระทรวงการต่างประเทศ
ก็ท่านก็ท่านก็เจอผมก็เจอท่านอยู่ตลอดเวลาก็ก็เข้าใจว่าท่านก็ก็เอ่อสนิทไม่ใช่สนิทนะครับ
ค่ะ
ก็
คุ้นเคย
ได้ได้รู้จักกันดี แล้วก็ได้รู้ว่าจะจะทำงานร่วมกันได้ยังไง
อืม
ขออนุญาตไว้ไว้ในเรื่องนั้นไว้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 ให้เรียบร้อยซะก่อน
ท่านรัฐมนตรีอันเรื่องการทำหน้าที่ตรงนี้มันจะมีปัญหาเลยครับเพราะว่าเราไม่ได้ควบรองนายก
ไม่มีเลย ไม่มีเลยครับ
ยืนยันยืนยันว่าทำงานได้
ไม่มีเลยครับ
สามารถทำงาน
ในเวทีการ
สามารถทำได้
มันมันมันมีความจำเป็นไหมคะ
เจรจา
ไม่มีความจำเป็นเลยครับ
เพราะว่าเกิดมันเป็นเหตุผลที่ท่านปานปรีต้องใช้ในการแบบ
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้แล้วแต่บุคคลแต่สำหรับผมไม่มีความจำเป็นเลย การเป็นรัฐมนตรีเนี่ยสามารถทำงานได้โดยไม่ไม่มีปัญหาอะไรอยู่ไม่ไม่เป็นรองอะไรเลย
ค่ะที่ผ่านมาท่านปันท่านปานปรีก็เหมือนได้รับเรื่องของแบบว่าเอ่อชื่นชมในเรื่องของการพูดอย่างเงี้ยสำหรับท่านนะคะ เข้ามารับหน้าที่แทนจะหนักใจไหม
ไม่หนักใจเพราะผมเรียนไปแล้วว่าไม่หนักใจเลย แล้วผมเป็นเป็นเป็นผมเป็นเอกอัครราชทูตมาก่อน ผมเป็นลูกหม้อของกระทรวงผมเป็น career diplomat เพราะฉะนั้นผมไม่หนักใจอะไรทั้งสิ้นครับ
หมายถึงว่า
ขออนุญาต
การการการทำงานสไตล์ท่านจะเป็นยังไงครับผม
ท่านมาริษคะกับคนที่บอกอามีกระแสที่บอกว่าท่านถ้าท่านสนิทกับท่านนายก